ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการพัฒนาที่ดิน ตำบลคลองข่อย อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เป็นอีกหนึ่งศูนย์ในความดูแลของสถานีพัฒนาที่ดินนนทบุรี ซึ่งมีคุณลุงบุญลือเรืองฉาย หมอดินตำบลคลองข่อยเป็นเจ้าของศูนย์ โดยพื้นที่กว่า 20 ไร่ แบ่งสรรปันส่วนเป็นที่อยู่อาศัย นาข้าว แหล่งน้ำ เลี้ยงปลาในบ่อ นอกจากนี้สถานีพัฒนาที่ดินนนทบุรี ยังเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงให้เกษตรกร เห็นถึงความสำคัญของดิน ซึ่งเป็นหัวใจหลักของการเพาะปลูกพืช เพื่อให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์นำมาสู่ผลผลิตที่งอกงาม และสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับเกษตรกร
ครับในฐานะที่ผมเป็นหมอดินอาสาก็ได้แนะนำเกษตรกรที่ ลูกกลุ่มของเราคือให้ทำน้ำหมักปด2เพื่อไปปรับสภาพดินของเรา ไม่ต้องเผาตอซางข้าวเพื่อไปปรับสภาพดินที่ ไม่ดีก็ให้ฟื้นขึ้นดีแล้วก็ณปัจจุบันตอนนี้ มันเป็นชุมชนเมืองแล้ว ก็คือการเผาฟางอะไรก็จะไม่ค่อยมีการเผาแต่เดี๋ยวนี้ก็คือจะมีองค์ความรู้ตัวนี้เข้ามาจากเจ้าหน้าที่แนะนำด้วยผมแนะนำด้วยก็ เดี๋ยวนี้ก็จะรู้วิธีการใช้ที่ถูกต้องครับผม
ก็คือศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการพัฒนาที่ดินของตำบลคลองข่อยเนี่ยเป็นศูนย์ที่เป็นถ่ายทอดสาธิต แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้คนในชุมชนในตำบลคลองข่อยนะครับสามารถเข้ามาเรียนรู้เทคโนโลยี นวัตกรรม แล้วก็องค์ความรู้ต่างๆของพัฒนาที่ดินนะครับผมก็คือทางสถานีพัฒนาที่ดินนนทบุรีเนี่ยจะเป็นเสมือนเป็นพี่เลี้ยงเข้ามาให้องค์ความรู้พัฒนาเรื่องเทคโนโลยี นวัตกรรมต่างๆ ของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ก็คือเอานโยบายตรงนี้มาปรับใช้ให้เข้ากับบริบทของชุมชน หรือว่าศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการพัฒนาที่ดินที่นี่นะครับผมอย่างศูนย์พี่หมอดินบุญลือเรืองฉายนะครับผมก็คือเป็นศูนย์ของตำบลคลองข่อย จะถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับการทำนาข้าวโดยการใช้ น้ำหมักจากสาเร่งซูเปอร์พอด2ในการหมักตอซัง มีการทำปุ๋ยหมัก จากสาเร่งซูเปอร์พอด1ในการนำไปใช้ในกิจกรรมของพื้นที่ของพี่บุญลือเองครับผมก็จะเกิดประโยชน์กับพื้นที่ของพี่บุญลือ แล้วก็ชุมชนรอบข้างหรือเกษตรกรที่สามารถเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับงานพัฒนาที่ดินได้ที่นี่ครับผม
นอกจากเปิดเป็นศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการพัฒนาที่ดินตำบลคลองข่อยแล้ว ในพื้นที่ของคุณลุงบุญลือ ยังปลูกพืช และกล้าพันไม้นานาชนิดที่สามารถสร้างรายได้ให้กับตนเอง เหลือก็แจกจ่ายสู่เพื่อนเกษตรกร อีกทั้งคุณลุงบุญลือ ยังเป็นตัวอย่างเกษตรกรต้นแบบให้กับเกษตรกรรายอื่น ๆ และคนในชุมชนอีกด้วย
ก็อย่างของผมนี่ก็จะเป็น ปลูกไม้ผลพวกมะนาวพวกมะม่วงอะไรพวกนี้ ที่ผมใช้นี่ก็คือผสมหมักขี้ไก่จากพด.1เนี่ยนำไปใช้แล้ว และตอนนี้ก็คือ สมาชิกก็เริ่มนำเอาไปใช้เพราะ เขาเห็นตัวอย่างของผมมาเวลามาอบรมที่ศูนย์อะไรพวกนี้ก็จะนำเอาไปปรับปรุงใช้ของแต่ละบุคคลกัน ครับผมอ๋อมีก็ผมมีอยู่พวกก้าไม้แล้วพวกฝรั่งมะนาวเนี่ยผมก็จำหน่ายอยู่ในราคาที่ พอกันเองนะครับอย่างฝรั่งเนี่ยทุนเกล้าเนี่ยผมจะจำหน่าย50 บาท แล้วก็อย่างฝรั่งกิมจูเนี่ยจำหน่าย20 บาทเท่านั้นครับคือทำเพื่อ ให้พออยู่ได้อย่างพวกต้น กล้าไม้พวกมะละกอพวกพริก พวกนี้จะจำหน่ายต้นละ10 บาทครับ มันก็ เหมือนกับ ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆนะผมเพราะผม พอจบป.7 ก็ทำนาเรื่อยมาไม่ได้มีอาชีพอื่นเลยฮะ ก็คือมันสืบสานมามันก็มีความสุขถ้าเวลาเราทำนาเนี่ยถ้าข้าวขึ้นดีนะก็มีความสุขดีขึ้นมาอย่างเราปลูกต้นไม้เนี่ย ถ้าต้นไม้เจริญงอกงาม ก็มันก็มีความสุขไปทางใจอีกแบบหนึ่ง ครับผม
ก็คือถ้าเป็นเกษตรกรในละแวกใกล้เคียงนะครับผมสามารถเข้ามารับข้อมูลความรู้เกี่ยวกับพัฒนาที่ดินได้ที่ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการพัฒนาที่ดินตำบลคลองข่อยได้ตลอดเวลาก็จะมีหมอดินพี่บุญลือเรืองฉายเนี่ยเป็นคนให้ความรู้หรือองค์ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับเกษตรกรหรือไม่งั้นเกษตรกรสามารถโทรหาทางสถานีพัฒนาที่ดินนนทบุรีได้นะครับผมสอบถามเรื่ององค์ความรู้ต่างๆหรือว่าขั้นตอนการปรับปรุงบำรุงดินแล้วการใช้ประโยชน์ที่ดินให้เกิดความยั่งยืนได้ครับผม